เดี๋ยวมาพูดคุยกันในช่วงแรกนี้นะคะคุณผู้ชมกับอาจารย์ติจุติเนื่องจำนงค่ะอาจารย์ติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้ววันศุกร์อาจารย์ติเทรดเพลินๆดูภาพรวมนะคะคุณผู้ชมอันนี้ขอให้ดูใน SET 50 ก่อน จริงๆเอาดูในเซ็ตก่อนก็ได้นะ หลายคนบอกว่าไม่ได้เห็น 1,130 จุดมานาน วันศุกร์ขึ้นไปให้เห็นนะคะ แต่ว่าท้ายตลาดย่อลงมา ย่อลงมาปิดตลาดก็ยังบวก 10 จุดนะ ภาพรวมดูดีดูดี ต่างชาติก็ซื้อไปตั้ง 2,000 กว่าล้านแน่แต่พอเหลือบมาดูในซีรีส์อยู่แอบตกใจนิดหน่อย เอาขึ้นไปทำไมไม่ขึ้นไปให้สุดไหลลงมาทำไมให้มันหลุด 726.6 ทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้ <laughs> ทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้จะถามจันติกันนะคะว่าตัวเลขนี้มันมีนัยยะขนาดไหนอ่ะคุยกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
จันติมันต้องหลุดด้วยล่ะหลุดเสร็จภาพมาเลยเนี่ย
ใช่ป่ะ
จริงๆ sideway นานๆแบบนี้น่าจะยกยอดให้ไปแล้วนะเนี่ย
ได้ยินเสียงผมป่ะ
ได้ยินแล้วค่ะ
อ่าโอเค
มา คุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะคุณผู้ชมว่าภาพโดยรวมของเซ็ตดีแล้วหรือยัง มาเดากันไม่ดูจากสัญญาณต่างๆดูจากภาพรวมดูจากปัจจัยนะคุณผู้ชมคิดว่าตอนนี้เริ่มเห็นการจริงๆเห็นการ sideway ออกข้างๆนะหลายคนบอกว่าเอาล่ะก็น่าลุ้นแล้วแหละ น่าลุ้นแล้วแหละแต่ไอตัวเลข 726.6 เนี่ยวันศุกร์หลุดลงมาทำไมหลุดลงมาเสร็จแล้วแหมมีภาพใหม่ภาพหนึ่งเลย
ใช่แล้ว เนี่ย กลับไปที่ลองกลับไปที่ทรัมป์ดูนะผมว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งต่างๆเดี๋ยวพวกประเทศเล็กๆน้อยๆที่โดนภาษีกันไม่ว่าจะเป็นฝั่ง EU หรือเม็กซิโกที่โดนเพิ่งโดนประกาศวันนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาหัวกันผมคิดว่า เขาจะต้องหัวกัน ในประเทศเล็กๆแล้วก็จะกดดันให้ทางสหรัฐอเมริกาอาจจะต้องถอยคือมันต้องเจอกันในจุดที่มันรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผล
ลด
อาจจะได้ประมาณสัก10 ถึง 15%ไม่เกิน18%ในแต่ละประเทศ ประมาณนั้นอืม
เพราะจริงๆ 30-50% มันทำธุรกิจไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจด้วยใช่ไหม
ใช่ อ่าสุดท้ายมันก็ไปกระทบกับคนในประเทศเขา แล้วคนในประเทศเขาก็ทำให้เกิดปัญหากับรัฐบาลของเขาเองก็อาจทำให้ภาพของอัตราเงินเฟ้อมันมีปัญหาเหมือนเดิมสุดท้ายไปไปมามาก็เก็บแหละนะแต่ใน rate ที่มันดูแบบ make sense
สมเหตุสมผลกันนี้หน่อย
ใช่แล้วโอเคเรากลับมาดูภาพของตัว SET 50 เนาะจริงๆจริงๆภาพ SET 50เนี่ย ให้ไว้ว่า730เนี่ยมันเป็นแนวต้าน
ค่ะ
ให้ไว้ว่า730เนี่ยเป็นแนวต้านที่สำคัญก็สิ่งที่กลัวก็คือไม่ใช่ขึ้นไปแล้วก็
แล้วก็ลงมาเนี่ยมันหลุด
ว่าตรงนี้กลายเป็นเบรกหลอก กลายเป็นว่าตรงนี้กลายเป็นเบรกหลอกซึ่งก็กังวลว่าพอวันศุกร์เนี่ยมาปิดต่ำกว่า726.6ก็ไม่ดีสำหรับการที่อยากจะขึ้นต่อ นะทีนี้อันที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ อันที่สองคือถ้าเราดูตัว POC week เราปิด
ค่ะ
ตาพวกนี้ก่อนนะ เราจะเห็นว่า POC week มันลดลงมา เข้าสู่2สัปดาห์
อืม
แต่ มันดันไปเขี่ย high ของ week ก่อนหน้า ซึ่งมันทำให้ภาพของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยงง
อืม
ต้องงงคือ POC ลดลงแต่มันพยายามจะ break high
ค่ะ
ก็คิดว่า สัปดาห์นี้ก็ยังคงต้องเทรดแบบระมัดระวัง จะสังเกตว่ากรอบ week ของ week ที่แล้วค่อนข้างแคบประมาณ 714 ถึง 731นะประมาณ 15 จุด จริงๆ week เนี่ยมันสามารถที่จะถ่างได้ประมาณ
อืม
20 ถึง 20 ถึง 25 จุดถึง 30 จุดได้เนาะ
ค่ะ
ก็ชัดเจนว่า ตัวการคาดการณ์เรื่องของเทรนด์เนี่ยก็ยังคงคาดการณ์ยากไม่ว่าจะเป็น ฝั่งขึ้นหรือว่าฝั่งลงนะครับทีนี้ก็สำหรับวันนี้คิดว่าถ้าราคาเปิดเนาะ
อืม
คือผมมองว่าถ้าตลาดมันจะแย่มันจะเปิดต่ำกว่า 715 แต่ถ้าตลาดมันจะดีเนี่ยมันจะกลับไปประมาณ 731 ขึ้นไปต่อนะครับ
อืม
แต่ถ้าราคาเปิดแถวนี้
ถ้ามันกลับจานถ้ามันกลับขึ้นไปแล้วยืนเหนือ731อีมันจะ cancel ภาพที่เราบอกว่ามันจะเป็น C ได้ไหม
ต้องถูกต้องมันจะ cancel ภาพนี้ลงแต่ถ้าเปิดแถวๆกรอบดำตรงนี้ตลาดก็ยังคงไม่ชัดเจนเหมือนเดิม
อืม
แต่ซึ่งตอนนี้เปิดแล้วนะครับเปิดก็จะเปิดตรงนี้เห็นไหมเปิดแถวๆปิด
722
ใช่ก็จะเปิดแถวๆนี้722
อืม
723เนาะก็ยังคงมองว่า อ่ะถ้าเป็นผมตอนนี้ผมมองว่าถ้าราคาเบรก731ขึ้นไปได้ก็จะดีสำหรับขาขึ้นแต่ถ้าราคาหลุด715ก็แย่สำหรับขาขึ้นให้เน้นเล่นฝั่งลงแต่ถ้าราคาเปิดอยู่แถวๆนี้วันสัปดาห์นี้ก็อาจจะอยู่ในกรอบเนี่ย
อืม
30715ให้นี้เป็นกรอบบนกรอบล่าง
ค่ะถ้าอยู่ในกรอบนี้นะตามที่จันติตีเส้นเราเล่นแบบ ลง ลงก็ short ขึ้นก็ long ในกรอบไปได้ไหมหรือว่ารอเบรกดีกว่า
รอเบรกดีกว่า รอความชัดเจนดีกว่าจริงๆวันนี้อ่าน
เออ OI เป็นไงคะอาจารย์
OI นะครับ OI มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมากกว่าลง เรามาดู OI กันก่อนอุ๊ยขอโทษ OI ตัวนี้เราจะเห็นว่า
อืม
วันตอนที่เขาเบรกขึ้นไปจากไฮเดิมตรงนี้เนาะ OI มันเพิ่มขึ้นอันนี้ดูไม่ได้นะครับอันนี้มันเป็นหักลบของเมื่อวานอาจจะดูเพี้ยนเพียนนิดนึง
อืม
นะครับแต่เนี่ยล่าสุดของมันคือการที่เขาเบรกขึ้นไปเนี่ย OI มันเพิ่มขึ้น
อืม
วอลลุ่มมันเพิ่มขึ้นมันสนับสนุนภาพของการอยากจะขึ้นต่อมากกว่า
อืม
วันนี้ผมให้น้ำหนักไปทาง rebound มากกว่าลง
อืม
นะครับวันนี้ให้น้ำหนักไปทาง rebound มากกว่าลงนะครับ แล้วก็ฝั่งของตัว option ฝั่งของตัว OI option ฝั่งของตัว volume option นะครับก็ มีภาพของการที่จะเปิดสถานะ call option เพิ่มขึ้นมากกว่า ก็เน้นไปทางว่าอยากขึ้นแหละนะครับในฝั่งของตัว future
อืม ภาพณวันนี้นะคะ แต่อันนี้คือเรามองจากทั้งตัวของราคาเปิด แล้วก็มองจากตัวของ OI ภาพนี้มันจะ confirm ว่านี่คือ C จริงๆ แล้วลงไปหา TP1 ของเรา ก็ จะลึกเหมือนกัน ลึกมากเหมือนกันอาจารย์ มันต้องหลุด 715 ก่อนใช่ไหมมันถึงจะ confirm ภาพ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะตอนนี้คือถ้าคิดว่ากรอบนี้เป็นกรอบขาลงเนี่ยมันก็จะลงทดสอบประมาณ690แต่ผมมองว่า
อืม
สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีความขัดแย้งกัน ในเรื่องของตัว PLC Week
อืม
แล้วก็มีความขัดแย้งอาจจะยังมีข่าวของตัวสหรัฐอเมริกาที่มีการประกาศภาษีอยู่นะสัปดาห์นี้ก็เน้นว่ากรอบบนน่ะเล่นเล่นเล่นแบบเบรกกรอบบนขึ้นไปแล้วก็หลุดกรอบล่างอย่างนี้ก็อาจจะปลอดภัยกว่านะครับ
ค่ะ ยกเว้นว่าเราจะมีปัจจัยสนับสนุนในช่วงกลางสัปดาห์อีกไหมอาจารย์ ถ้าเรารอไปถึงวันพุธ แล้ว POC ขยับปรับเพิ่มขึ้นมา
ใช่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเริ่มมีสัญญาณที่อยากจะขึ้นมากกว่า POC week ที่แล้วมันอยู่ที่715พอดีนะครับนั้นถ้าสัปดาห์ที่แล้วเป็นการสะสม
อืม ค่ะ
long 715ก็ไม่ควรหลุดแหละนะครับแต่ถ้าเกิด715ก็อาจจะชัดเจนแล้วว่า
อืม
POC week นี้ week นี้ week นี้คือการสะสม short
ค่ะ
เน้นให้มองว่าถ้าอยากจะขึ้นต่อ715ต้องเอาไว้อยู่อาจจะปิ้นปิ้นลงไปได้710ถึง715แต่ต้องไม่รูดลงต่ำกว่าประมาณ702 700ลงไปอย่างนี้อันตรายละ
อืม อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะคะคุณผู้ชมได้ประเมินกัน ล่าสุดก็ยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ กรณีที่มันอยู่ตรงกลาง แปลว่าจนถึงณวินาทีนี้เรายังไม่ทำอะไรนะคะอาจารย์
ครับจริงๆคือตอนนี้ราคาเปิดแถวๆนี้ก็จะกลับไปมองที่ตัว
อืม ค่ะ
OI เขาอยากจะมองขึ้นแถวๆนี้เนี่ยก็จะเป็นครึ่งกรอบ ถ้ามองว่า730 715กลางกลางกรอบตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดมองว่า upside ตรงนี้อาจจะทำกำไรได้ มองว่าเปิด long ได้ไหมเปิด
อืม
long ได้ก็อาจจะทำกำไรที่กรอบบน stop loss ที่กรอบล่าง
อืม
เน้นว่าวันนี้อาจจะ time frame เล็กๆอาจจะย่อ long หรือว่า break high แล้ว follow long ได้นะครับหลุด715ก็คิดว่ากลับไปตั้งสติก่อน แล้วรอความชัดเจนวันพรุ่งนี้หรืออีก2วันดูซิว่าพยายามจะสะสม
อืม
POC ให้เหนือ715ของสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่า แต่ถ้าวันนี้เองแบบ
ค่ะ
side ลงมาแล้วก็ปิ้นหลุดลงมาแล้วก็สะสม POC Day ต่ำกว่า
อืม
POC Week สักวันหนึ่งอันนี้ก็อันตรายสำหรับภาพขาขึ้น
ค่ะให้คุณผู้ชมไว้เป็นภาพนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย จริงๆแอบลุ้นนะ เพราะอาจารย์ติให้กรอบไว้คือ 714 กับ 724 พอมันเบรก 724 ไปได้มันดันหลุดลงมา มันก็เลยทำให้อย่างที่อาจารย์ติว่างงจริง
ถูกต้อง
<laughs> วันศุกร์คือแบบว่า เอ๊ะ เอาไงดีนะ เอายังไงดีนะ POC ลดแต่ราคาดันเบรกด้วย โอ้ยงง เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ ภาพคือถ้าไม่หลุด 715 เรายังคงมองย่อลองนะคะอาจารย์ และยิ่งทะลุ
ต้องครับ
731 ภาพจะ confirm แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราคุยกัน
ถูกต้องครับ
ถ้าหลุด 715 ภาพ CE ข้างบนที่ 730 confirm เหมือนกัน
ถูกต้องมีโอกาสเกิดขึ้นมากๆแล้วก็กลับเข้าเทรนขาลงต่อเจอกัน690
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ติ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใครที่เป็น FC อาจารย์ติมา เข้าห้องเรียนกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจะได้ไปวางแผนนะคะ